สบายดีและสวัสด well, ีเด้อพ okay. ่อแม่พ <vale ี่น้องกันเบิร์ตสกูสกนพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าวันนี้มาพบกับพ่อกับพรชนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้เราก็มาพบกับบ่าวพรชนาอยู่ที่เฮือนของบ่าวมานเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าพอดีว่าทีมงานของพังหาก็ได้เข้ามาอ่าเห็ดทางเฮือนบ่าวมานแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าวันนี้ก็ทางทีมงานของพวกเหาก็ได้พากันารหมัดเล็กเนาะเพื่อทิ่เทคานมืาอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย Okay. โอเคพ่อมพี s, um, okay. ่น uh, so okay. mm ้องฮากลับไปเบ่งผสมอากันเลยพอี่น้องเลยโอเคพอี่น้องฮาตอนนี้ฮะกะหอดนางานปเรบร้อยพ่อี่องเลยอเวลากะคอยกลับงแรงลงเนาะพอี่นองเลยป้าูิงานของฮอก็ได้มัดเล็กมนี้เนาะพ่อมพี่องูอหลุดเปิ่นกันูท่งนงเสลาท่างลุงเนาะไปพ่อี่องฮาเข้าไปบ่งใก่นกันเลยพ่อี่นองเลย nó sẽ là của nó cái trang lễ là nó và đi nó thì thong đi nó chơi đây nó nó bà nó và đi nó đào có lò สวัสดีนะลุงเนอสวัสดีคุณโตคุณอาใหญ่ของพ่อเนาะไปเป็นอะไรยัดทีมงานหปคุณอาของเฮานี่แหละพป็นอะไรปเป็นแต่พากันมาเล็กมาเล็กกว่าเสวัสดีน้องล่ะโอ้ยสวัสดีอ๋อคือมาล่อได้เสือเจ้าโอ้ยสีแจ่มงานเนาะผัดให้เขาอยู่ผัดให้เขาก็ห่อนี่เออเต้เล็กอยู่นี่นะวิ่งไปเป็นพลมบะย่อฮัตเตอร์่ิบเจ้า กูจะชีวิตกจะจกแชร์กันจะหน่อยเลยได้เลือกขนาดนักคนนอนนี่โอ้พ่อพี่น้องตรองการเปิดหรือไม่ต้องการเปิดมี่นี่กันละมากันก็มีแต่ไปรุ่นเนาะทีมงานของภาษาแก้วกับพ่อพี่น้องเลยมีคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยค่ะคนเขาวใหม่ท่านหน้าตาดีเถอะเอาปนีเข้าไปละพี่น้องเลยเป็นหน้ากันได้บ้าสองมือเขามาทำงานของเราเนาะ มันเงกะหากันมันเล็กเก็บแล้วบรรยากาศมันกระเดดแห้งรีบพวงพี่น้องเลยดีว่าตอนนอ้ก็ขำแลวก็แค่ในเด็ดก็ข่มลงน้อยนึงโดยเอากลับมาาาทั้งเซลล่าพันน้อไปได้นั้งเซลล่าหมื่นนี่สิเมื่อเนอตั้งเองดาวบ่องด้าบ่ได้เมื่อเองด้าบ่เมื่อแตนอันทฤษทององด้า เด็ก่าวปนี้สามคนเนาะสามหนุ่มสามหนุ่มรูปหล่อรั้งพี่อยู่อาบัฟฟอแล้วกะบแลลบหมื่นเนาะรูจับัลลับัล่สีมาบัลล่มาบัหมื่นเนาะรเอาแบบบัลลัมาบลงหมื่นอ่าไม่้ใจเนาะไม่ได้ใจไม่ไใจไม่ไดยัเลลนาดใหญ่อ่ร่ใจบมาเพ ดะคนช,ชิมาบอมากเลยเราจะไหลดูเทน้องเฉลย <laughs> โอ้ยบอคอเลยไม่ได้ดูมาดู <laughs> ไม่ดูดูแล้วเนี่ยได้มาฟอคนคิว,ขวเข่าแล้วหรือว่าจละล่ะเรียบร้อาเลยแล้วน้องเฉลยน้องเฉลยแล้วหรือเ่ายังอยูย่นลงว่ะยังมไม่แล้วอบอนนยังไม่แล้วแนวดำหน้ากับมูแล้วตีหน้าก็ดำโเข่ามันหาก็ชชุกบอคน จูกกำลังกิลงเนาะอย่าบ่เบิดไวนะง่ายๆลังขนาดแล้วเด้ยังบ่ได้แล้วตนีหาคนจ้างบ่มีบ่นหายากเนาะโดยอ้าทางบ้าน่จ้างกันเท่านะแสนปายเท่าไหร่นะแสนแสน้ทางบ้านองหลานนักกว่านั้นเด้อนักกว่านั้นบ่แสนบ่พอ๋อก็แฮงเนาะโดยน้องลาวสิลาออกจาก งานนี่แล้วหาจ้างกิ่วเข่าพ่อหน่อยโอ้วันละแสนหาผู๋ว่าทหารใช้ได้วันละสองร้อยสามร้อยบาทสามร้อยบาทเคนหนักคนไรเป็น,นบาทเนหรอเนาะแพงเนาะดีเนาะยังกะสุดยอดเลยเปิดเกย์กันขนาด,ด,ดาน,น 8, ด้องล่าอยากจ้างวันเท่าไรวันละแปดสิบพันผมไม่เคยไปมาพ,พ่อเลย,ยไม่เคยไปวะได้เนาะน้องล่าบวิ่งเงินเปิดจ้างแพงแท้เปิดจ้างอะไรวันละแสนหาผู๋

เออแม่มืวันนี้วันนี้หากันสองมื่นนี่เนาะกะ็สิเริ่มเลย่มเนบาเห็ดเลยเห็ดเห็ดทุกขั้นตอนเนนนริม่มอะไรเนาะสิเริ่มเพราะว่าไม่อยังก,ก็ม<น>าครบบ่แล้วบางอนี่ทั้หน้าบ้านกอง,กองจยู่เท่งอยู่ครบบ่เลยเนาะครบบ่เลยแต่ลงมือเห็ดเนาะไม่ก็มีแต่ไม้ร้อยข้างในงมายมากคนไม่ไม้ขักเนะาะไ,ไม่เกตเอเลยว่ายังไงกัไม่ปัดสี่ขักเนาะไม่้อยเลยอ่ามันก็ง่ายแล้วเนาะเวลาเห็ดยังกัสบายคนโดยสุดยอดเลยน้องหล่าว่ะ ຂມบກວ່າດຶືກຄັດຫມນກນນນືອຫັດນາະປກແຂຶນານາອນນມ เสศนบางแง่แชมปูตีนเะก็ว่องกันเลยนะน้ำมัพอโดยดึงเชือกนั้นจนขาดไม่อยากเข้าอยากเนาะคนเนาะแตไมคนเนี่ยอันนี้คะแนนเลือกเองเนาะโดยนี่จะปรับจะปรับเลยโดยไม่ร้อยโดยดีแนเนาะสบายคือชิ้นง่ายเออมันีมันเล็กมันีเนาะโดยไว้พอสมควรอยู่มันเล็กก็ไว้เติมมันีเนาะหมื่นกับอุปกรณแบกก็แบบได้หนึ่งหมื่นเนาะมันเสร็จละกอบแบบอย่างเดียวหมื่นโดยเยียนเลยหมื่นเทอย่างเดียวก้อนหมื่นโดยเทหมื่นเนาะกอบแบกกับเทเน่าหมื่นเนาะเทค้านแล้วก็คือหลังค้านมันก็เสร็จละ ເຮັດໂບຕບນາໃພິນບອກນາແມອພິຫແລຮົານແພືນດດຍຍຈານກກະົກດລຍາແລດແຕ້າຈພິົກບນໃດເາະໂດ บรินนงเฉลานหลดเต็บไเเนาะโหลังหลายอยู่โดยเพื่อลังบไงเนาะเฉล่า่จักห้องนอนนี่ฉล่าเพื่อลังนี่จักห้องนอนสองห้องนอนสามโดยสงนอนเนาะม่กเายเป็ี่นงกี้เนาะเปลี่ยนแผนใหม่เนาะหล่งคิดว่าโซงได้เดยโดยถ่ายี่อ่อนอเรียนกันนี่เลยบ่ค่ะโดยเรียนกันเลยบ่่ยังจะกะออาไปยังครัวบุลุง อดโอ้ยอดเลยพี่น้องเลยเคื่องลังนี้มัธรรมดาเด้อนี่ใหญ่ขนาดเลยแต่บัพฟอนอย่างยานการเลยเนาะแต่เห็ดเทศมาในมีเคื่องลังนี้เลยใหญ่กว่าหมูเนาะตอนที่บ่พฟอนเคยเห็ดมาไหนี่ยว่าเครื่องโบก็ว่าใหญ่ยุกมันก็ยังโบราณนี่เนาะใหญ่านีมเนาะโดยใหญ่ก็ได้แบบนึ่งนะตอนมันเป็นเพรื่องแบบบุคขับมาได้พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าทางนี้ก็เค่อยู่ว่าบุคขับกังามอยู่ทางนั้นมีเพดานไลยโดยทางนั้นบ่โดยทางเ้ื่องโบูติดเพดานแต่นี่เครื่องนี้ แต่หลังนี้ก็ยังบุพุนะยังบ um ูพ um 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 uh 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 ุนาะโดยไปตามแต่ละขั้นตอนโดยใหญ่ขนาดเดี๋ยวไหนเนาะตั้งเสาแล้วก็ติดคางไว้แล้วก็ขึ้นโค้งข้าต่อเลยโดยกวงบทางห้ังหลากะมีขึ้นแล้วขึ้นมาครบแล้วคือว่าหับแล้วเบิดหลังเลยนะโดยหลังตีกันอยู่ยังไงกันเนาะโดยจะรอขึ้นอย่างเดียวท่านจะขอเงินมาก็ได้โดยท่านจ้าของมันมืออุปกรณ์ประเทศนี้นะพระว่านี่เนาะทังประมาณเป็นกระดูกนะตัว ธํามดากดมันขยันฟันขยันมันเพียรแล้วนะเพื่อน่ะโดยเพาแล้วบอว่ามัไว้นอพอเยมาเปยวขึ้นเคียวะรปนงราคาเดียวกันยังเคียวนเยอะแเลยลกยอเลยลกถิมแล้ไหลกถิมบ่มันปลูกหน้าบ้านนาะหกเนาะมันเห็ดเรียกอย่างเนาะโดยทางเข่าเนียเลยโดยโดยเฉลยปิดล่าท้งหุ่นปิดบ่ปิดออพอจะจอดขัก ดี๋ยวพีวนะอ่ตัทนี่วนะาเลยอโดยพดใหม่พิดใหม่แต่นะเนาะใหม่ไปเลยอ่าส่ทองใส่ทอมางาดด้วนั่นนึงดู่าดูยังาักนี่ยังุนเพื่อคุยกันลมกันเนาะพ่อเาไงตาภาษาไปรุ่นเพื่นแหละอ่ารุ่นสายโสดตั้งสองว สุดเมน่าสู่่แม่นอชิงเยาสน่อยากขับได้ยุแต่ชิงยังไ่อยากไอ้ชิงย่อยากไอ้ชิงไแล้วไ่ได้ชิงโดยยแน่นอชิงขับรถจักรว่า่ะถามทั้งน้องดาวคนเนาะคนไปข่าดีดวมีข่าดีบ่้งสร เห็นข่าวว่าเพิ่นตั้งเสาเลยเนาะเด<อ>ื่องบนก็ตังเสาที่ข้าไมไว้แล้วว่ามื่นเพิ่นสิได้ดำเนิมมนกลับบ้านหรือเ่าเพราะถามเลยน้องดาวมื่นีสินนกลับบ้านเพื่อนเฮือนเจ้าได้มื่นเนาะเพื่อนทอดคันได้นนเลยน้องเซนน้องดาวทางเฮือนเจ้าตั้งเสาตั้งเสาแล้วเนาะก่อพารเสาแล้วเนาะตั้งแต่มัดเล็กที่ข้าม่ผมด,ดีใจมั้เด้อก็ฟันเป็นจริงไงเนาะน้องดาวรอคอยมานานแสนนานเนาะสุดท้ายก็วันของเฮาไวยง่ายกะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่เพื่อนเลยเนาะที่ซอยทั้งน้องดาวเพื่อนผมพี่น้องเลยอ่าเบื่อนในพาร์กับมือบ้านเนาะมื่อลงมือเห็เออดเกิน,นน้องดาวเบื่อเป็นบอล้องดาวเมื่อสามหนุ่มแล้วเบื่อเนาะสามหนุ่มลุบลอโอเคเนาะผมพีน่น้องเลยคลิปนี้บัพปอนกัน,กนอ่าเสด็จจบคลิปไว้เพียงตัวนี้เด้อผมพีน่น้องเลยอ่าไวพ้พอ,พอกันคลิปหน้า ผมไม่พี่น้องเลยถ้ามีภาพเป็นการใดก็ขอโทษขออภัยนะผมไม่พี่น้องอีรายดเด้อผมพี่น้องเลยอ่าฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้บัอพร์เนี่ยเด้อพ่อม่พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้บัอพร์ในคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าสุดท้ายนี้บอัอพร์ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง